สวัสดีค่ะ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมามีคำพยานใช่ไหม มีไม่มี ก็มีไงพระเจ้ารักเราไง โอ้ดิฉันก็มีคำพยานมากมายแต่วันนี้เราอย่ามาฟังเด็กวัยรุ่นเป็นพยาน คุณโมนายา ชื่อนี่ไม่รู้คุณแม่เอามาจากที่ไหนนะคะ หน้าตาก็ไทยไทยชื่อภาษาอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะ เป็นพยานนะ
ก็สวัสดีค่ะ ก็เพียวมีคำพยานเรื่องของหายแล้วก็ได้คืนค่ะ ก็เมื่อวันพฤหัสค่ะที่แล้วหนูทำกระเป๋าโทรศัพท์หาย ทีนี้หนูก็เลยขึ้นไปหาที่ห้องเผื่อว่ามันจะอยู่แต่ว่ามันก็ไม่มีค่ะ แล้วหนูก็เลยขอยืมโทรศัพท์เพื่อน แล้วก็โทรไปหาแม่ค่ะ ก็แม่เขาก็ถามว่าเป็นอะไร หนูก็บอกว่าโทรศัพท์หาย แล้วแม่เขาก็บอกว่าแล้วเพียวถวาย10รถยังสัตย์ซื่อหรือเปล่า แล้วโกงพระเจ้าหรือเปล่า หนูก็บอกว่าหนูถวายค่ะแล้วทีนี้แม่เขาก็ให้อธิษฐานพูดภาษาแปลกๆกันค่ะ แล้วก็ แม่เขาก็บอกว่าถ้าเพียวถวาย10รถยังสัตย์ซื่อเนี่ย พระเจ้าก็จะกู้คืนให้ แล้วแม่ก็บอกว่า ให้มันเนี่ยมาอยู่ที่โต๊ะเรียนเหมือนเดิม แล้วแม่เขาก็บอกว่าให้หนูขึ้นไปหาดูว่าถ้ามันอยู่ค่ะ ก็ให้ขอบคุณพระเจ้า แต่ถ้ามันไม่อยู่ก็ให้บอกกับไอ้มารมันว่า ฉันใจดีกับแกมากเลยนะ ฉันมี2ทางเลือกให้แก 1เอาของฉันมาคืน 2คืนให้ฉัน7เท่า <laughs> ทีนี้หนูก็ขึ้นไปดูแล้วก็ไม่เจอค่ะ หนูก็กลับมา
หมายถึงว่าที่ห้องเรียน
แล้วหนูก็ ค่ะ หนูก็ไม่เจอแล้วทีนี้หนูก็กลับมาบ้านแล้วก็มาหาแม่ แม่เขาก็ หนูก็บอกว่าแม่ค่ะ มันไม่อยู่แล้ว ทีนี้แม่เขาก็บอกว่า เขาก็หัวเราะใหญ่เลยค่ะ แล้วแม่บอกว่าเราจะได้ดีกว่านั้น7เท่าค่ะ แล้ววันต่อมาหนูก็ไปเรียนหนังสือ เวลาเรียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพี่ม.5 คนหนึ่งเขาเข้ามา แล้วก็เอากระเป๋าหนูมา แล้วเขาก็บอกว่าใครทำกระเป๋าหายคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็บอกว่าหนูค่ะ แล้วหนูก็ไปเอา แล้วก็ขอบคุณพี่เขา แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็แบบว่าถ้าเราถวาย10รถยังสัตย์ซื่อ แล้วเราก็ไม่ได้โกงพระเจ้าเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรหาย หรือว่าเรามีปัญหาอะไรค่ะ พระเจ้าก็จะช่วยเราเสมอค่ะ
แต่กว่าจะได้คืนนี่ก็ใจสั่นกลัวว่าแม่ดุ ค่ะฮะ มีอะไรในนั้นบ้าง
มีมือถือค่ะ แล้วก็มีเงิน แล้วก็มีบัตร MRT ค่ะ
อ๋อค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะขอบคุณนะคะอ้าวล่ะ คือเขาไม่ได้พูดถึงเงิน10 ล้าน20 ล้านหรือพันล้านแต่นี่คือคำพยานใช่ไหม สำคัญไหมคะสำหรับเด็กๆสำคัญมากและสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราได้ว่าเวลาที่เราทำอะไรหายเราได้คืนไหมคะ ได้คืนแน่นอนก็ดิฉันเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าดิฉันเคยทำโทรศัพท์หายเหมือนกัน แล้วก็ไปที่ร้านไปซื้อของที่สำเพ็งตอนนั้นก็ไปกับอาจารย์ปุ๊นะคะตอนนั้นเธอก็เป็นเลขา ปรากฏว่าพอรู้ว่าหายปั๊บ ก็ตกใจนิดหน่อยเสร็จละหัวเราะกันใหญ่เลย เจ้าของร้านถามว่าอ้าวพี่โทรศัพท์หายแล้วทำไมหัวเราะกันอย่างนี้ล่ะเพราะสมัยก่อนนี่โทรศัพท์มันแพงนะคะมันเป็นของที่มีค่าเดี๋ยวนี้หายไปกี่เครื่องก็ยังไม่ค่อยรู้สึกใช่ไหมนะคะตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ทุกคนเขาก็ตื่นเต้นว่าทำไมคนในร้านนะคะตื่นเต้นว่าทำไมเราหัวเราะแล้วเราก็เลยบอกอ๋อเรามีพระเยซูพระเยซูจะคืนให้7เครื่องก็เลยบอกโหพระเจ้าอย่างนี้ดีจังเลยนะคะถ้าทำหายก็พระเจ้าก็จะคืนให้7เครื่องแล้วเขาก็เลยเปิดเราก็เลยได้ประกาศกับเขาแล้วเขาก็รับเชื่อ ดีไหม และเสร็จแล้วเราก็ดีใจค่ะว่ามันหายไปจริงๆเพราะว่าเราก็อยากจะได้เครื่องใหม่ใช่ไหม <laughs> พอเครื่องนั้นมันไม่ค่อยดีค่ะปรากฏว่าสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละมีคนโทรมา แล้วก็ เขาไม่ใช่โทรค่ะยังไงก็ไม่ทราบเดินไปแล้วเขาก็บอกว่านี่เครื่องของคุณใช่ไหมที่ตะกี้มาซื้อของที่ร้านกลับไปร้านเก่าแล้วคืนให้ ตอนนั้นรู้สึกเสียใจค่ะ <laughs> เห็นไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยเราเก็บเครื่องเก่าได้เนี่ยเราเสียใจนะเพราะว่าเราเชื่อใช่ไหมว่าพระเจ้าจะคืนให้กับเรา7เท่าอย่างน้อยที่สุดก็2เท่า3เท่า4เท่ามากกว่า1เท่าแน่นอนก็คือว่าอะไรคะคือโทรศัพท์นั้นจะต้องดีกว่าเก่าโทรศัพท์ครั้งหนึ่งของดิฉันเนี่ยมันตกน้ำแล้วมันก็เสียแล้วดิฉันก็บอกว่า ฉันต้องได้คืน แน่นอนที่สุดเพราะว่าฉันไปสิงคโปร์คราวนี้ฉันจะได้โทรศัพท์มาทดแทนไอ้โทรศัพท์เก่าพอดิฉันไปถึงที่สิงคโปร์นะคะ ก็มีเพื่อนที่สิงคโปร์เขายื่นโทรศัพท์มาให้บอกให้อยู่ดีไหมคะเนี่ย เพราะอะไรคะ เพราะเราเป็นคนถวายสิบลดเราสัตย์ซื่อในสิ่งที่เราทำบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเราทำแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้าจะดูแลตลอดนะคะเพราะว่าเรายอมให้พระเจ้า เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันกับเราเรายอมที่จะปฏิบัติตามถ้อยคำของพระองค์อะไรที่พระองค์พูดสิ่งนั้นเกิดขึ้นใครอ่านพระคัมภีร์บ้างคะเมื่อเช้านี้มีไหมอ่านในพระคัมภีร์เดิมใช่ไหมพระเจ้าบอกว่าเป็นเพราะว่าเจ้านะคะเมื่อน่าจะเป็น2 วันก่อนเป็นเพราะว่าเจ้าเนี่ยไปพึ่งพามนุษย์ และเป็นไงคะ เราเจ้าก็เลยต้องพ่ายแพ้เจ้าจะต้องหมดคนของเจ้าเนี่ยต้องพ่ายแพ้ใช่ไหม แต่ว่าคราวที่แล้วที่มีกองทัพใหญ่โตเจ้าพึ่งพระเจ้าเจ้าชนะได้ไหมได้เพราะฉะนั้นถ้อยคำของพระองค์ เกิดขึ้นเสมออะไรก็ตามถ้าเราไว้วางใจพระเจ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้นไหมคะเกิดขึ้นตามพระสัญญาของพระเจ้าไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะยากขนาดไหนก็ตามนะคะเพราะงั้นเนี่ยให้เราเชื่อ ถ้อยคำพระเจ้าและทำตามนะคะไม่ใช่วันนี้อยู่ในคริสตจักรเราคุยกันเราก็รู้สึกเชื่อพอกลับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเชื่อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยเชื่ออย่าทำอย่างนั้นนะคะเชื่อต้องทันทีนะคะความเชื่อคือเดี๋ยวนี้ความเชื่อเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้